สวัสดีครับ อยู่กับรายการ
มันต่อ
กูต้องลองพรีวิวพรีเมียร์ลีกนัดที่
นะ
36
นะครับก็เหลือแค่3 นัด
3 นัด ใช่ คือแชมป์รู้แล้ว ตกชั้นรู้แล้ว
อืม
เรามาดูลำดับคะแนนตั้งแต่ลำดับ 2 ถึงลำดับ 7 8 กันดีกว่าว่ายุโรปมันเดือดขนาดไหนจากครั้งที่แล้ว
ใช่ครับ
อ่ะ เริ่มจากทีมผมเลยนะ ทีมของ Barry PZ ก็คืออาร์เซนอลลำดับ 2 มี 67 คะแนน แมนซิตี้มี 64 คะแนน ซึ่งถ้าอาร์เซนอลแพ้และซิตี้ชนะก็คือเท่ากันเลยนะแต่แค่อาร์เซนอลประตูได้เสียดีกว่าครับลำดับต่อไปคือทีมที่ผมให้กำลังใจนะนิวคาสเซิลก็มี
อืม
63 คะแนน
อืม
ลำดับที่ 5 ก็คือเชลซีเมื่อกี้น่าจะพูดลำดับผิด เชลซีก็มี 63 คะแนนเท่ากับนิวคาสเซิลแต่นิวคาสเซิลผลต่างประตูได้เสียดีกว่า เจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์มี 61 แอสตันวิลล่ามี 60 ก็คือเนี่ย
อืม
กลุ่มเนี้ยก็คือประชันชิดกันมากครับ ส่วนบอร์นมัธโอ้โห แม่งชนะกูแล้วแม่ง 53 ก็ลุ้นลุ้นแบบได้ลุ้นอ่ะ บอร์นมัธเบรนท์ฟอร์ดไบรตันก็คือแบบได้ลุ้นแต่ค่อนข้างจะยากนิดนึง
ครับก็ตั้งแต่อันดับ2ถึง7เนี่ยก็ลุ้นไปฟุตบอลยุโรปซึ่งในฤดูกาลหน้าเนี่ย พรีเมียร์ลีกเนี่ยก็จะได้ไป5ทีมในบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
ใช่ครับ
แล้วก็ถ้ารวมกับแชมป์ยูโรป้าก็ถือว่าบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปีหน้าเนี่ย
อาจจะเป็น
ทีมจากอังกฤษ6
6
ทีม
ไม่อาจจะรับน่าจะ6แล้วล่ะ
6เพราะว่ามัน
มันชิงกันเอง
อังกฤษด้วยกันไงมัน 6แน่นอนอยู่แล้วแล้วก็1ถึง5ในปีนี้ด้วยค่าสัมประสิทธิ์
เออ อืม
นะครับก็ลุ้นเลย
ก็
ตั้งแต่อันดับ2ถึง7
สำหรับค่าสัมประสิทธิ์ก็ขอบคุณทีมผมด้วยนะคะที่ชนะเรอัลมาดริดมาครับ
<laughs>
<laughs> สัตว์เอ้ย แต่ตกรอบแพ้ PSG
ไม่น่าเลย
เออ
นะไม่งั้นจะมาดริดตกกระจายแล้ว
ก็ไปดูวันเสาร์ดีกว่า
ครับผม
วันเสาร์ผมรู้สึกว่าถ้าทีมใหญ่ที่เราพูดเมื่อกี้ก็น่าจะแมนซีเนาะ
ครับผม
แต่ถ้าเริ่มกันตามเวลาก็
3 ทุ่มครับฟูแล่มเจอกับเอเวอร์ตันแล้วก็จะมีอิปสวิชทาวน์เจอกับเบรนท์ฟอร์ดเซาท์แฮมป์ตันเจอกับแมนซิตี้
คุณ อ่าฮะ
แล้วก็วูฟเจอกับไบรตัน
อ๋ออันนี้คือคู่แรกก็คือมาสี่คู่เลย
ใช่ครับเวลาเดียวกัน3 ทุ่ม
เอเวอร์ตันกับฟูลแลม
เฮ้ยผม
ผมฟูลแลม
เฮ้ยมัน
<laughs> ผมรู้สึก
ทำไมรู้สึกว่าเหมือนมันเพิ่งเจอกันไปวะ
นั่นดิเหมือนเพิ่งเจอไปไม่นานแต่ผมรู้สึกว่า ฟูลแลมน่าจะได้นะอันเนี้ย เพราะผมรู้สึกว่าเอเวอร์ตันนัดที่แล้วที่เจอกับอิปสวิชใช่ไหม
อืม
เขาดูหลวมๆเหนื่อยๆอ่ะ ผมรู้สึกว่าอาร์เซนอลสาขา2น่าจะแบบมีแรงฮึดด้วยเพราะเล่นในบ้านอะไรอย่างงี้
อืม แต่ผมว่าก็ได้อยู่นะ ถ้าถามผมเนี่ย ผมไปทางเอเวอร์ตันนะ
คุณเชียร์มอยใช่ไหม
ใช่ ผมรู้สึกว่าพอมอยกลับมารู้สึกว่าเอเวอร์ตันมันก็ ดีขึ้นนะครับ เห็นอย่างนี้เขาชนะฟอเรสต์นะ
ใครเขาแพ้ฟอเรสต์กัน
<laughs>
เขาแพ้บอลมัดเว้ย อ่ะไปต่อกันคู่ต่อไปดีกว่า
ครับ
คู่ต่อไป อิปสวิชกับเบนฟอร์ดอันนี้คิดว่า
อืม
น่าจะเบนฟอร์ด
เบนฟอร์ด <laughs> อิปสวิชน่าจะไม่เอาอะไรแล้ว
นี่แหละเขาน่าจะเล่นส่งท้ายนะอาจจะมันๆก็ได้
อืม อาจจะส่งท้ายด้วยเพราะเกมในบ้าน ก็
แต่ผม
ผมว่าเต็มที่แหละ แต่จะต้านทานเบรนท์ฟอร์ดได้หรือเปล่า
ใช่เพราะกูก็เพิ่งโดนมาใช่ไหม
<laughs>
<laughs> เบนฟอร์ดมัน
อย่านะมัน
เล่นดุดันอ่ะ
ใช่ เมื่อยิงแมนยูนี่4ลูกนะ
ครับ
แล้วก็ระวังไอ้อะไรเอ็มโบโบ
อ่ะ
<laughs> จำขึ้นใจเลย
ล่าสุดผมเห็นเบนฟอร์ดมันไปอะไร Star Wars 4สักอย่างอะไรก็ไม่รู้โคตรงงเลย
อืม
ต่อมา อันนี้แม่งพลิกล็อกยากมากเลยเซาท์แฮมป์ตันกับแมนซี
ใครครับ ซิตี้อยู่แล้ว เอาที่2
จี้กูมาเหลือ3คะแนนแล้วด้วย
กดดันด้วยว่าแข่งก่อน ถ้าซิตี้ชนะนี่ก็คือเทียบเท่าแล้วใช่ไหม
ใช่ซื้อซิตี้มันน่าจะชนะแหละเพราะเซาท์แฮมป์ตันคุณภาพไม่น่าสู้ได้
อืม
วูฟกับไบรตัน
คุณย่าไหม
อันนี้ก็ คุณก็ลองเบียวตัวใหม่คุณดูแล้วกัน
<laughs> เออ ผม อันเนี้ย ถ้าผมมองนะ ผมว่าวูฟไม่น่าแพ้ในบ้าน
ผมตรงกันข้ามกับคุณเลยผมมองว่าไบรตันน่าจะชนะ
อืม
ผมว่ามีโตมากำลังมาช่วงนี้ ทุกอย่างกำลังแบบเป็นทีมอะสำหรับไบรตันสำหรับผม
อืม นะครับ ก็ดูคุณย่าน่าจะฟอร์มต่อเนื่อง
ครับวันเสาร์ก็ ประมาณเนี้ยมันยังไม่เดือดมันจะมาเดือดวันอาทิตย์
ครับผมก็คู่ดึกครับ ในคืนวันเสาร์ 5 ทุ่มครึ่ง บอร์นมัธกับวิลล่า
บอลมัดครับ
อืม คุณไม่เชียร์อูนายเหรอ
<laughs> อะ
คุณไม่เชียร์อูนายเหรอ
ผมก็อยากจะเชียร์อูนายนะแต่ว่าผมรู้สึกว่า logic แม่งบอลมัดน่าจะเหนือกว่าเพราะเล่นในบ้านแต่ถ้าอูนายชนะได้ผมก็ดีใจกับแอสตันวิลล่าด้วยนะ
อืม
ที่จะได้ไปต่อ
แต่ว่าบอร์นมัธต้องหวังชนะ
ผม
เท่านั้นนะ ถ้าจะ เขาเรียกว่าอะไร
ไปคอนเฟอเรนซ์น่ะเหรอ
ไปบอลคอนเฟอเรนซ์ลีกคือไปบอลยุโรปอ่ะ
บอลยุโรป ก็ แม่งมีเดือดส่งท้ายวันเสาร์หนึ่งคู่ตอนดึก
เพราะว่าตามหลังวิลล่า7แต้มถ้าชนะก็จะตามหลัง4
อืม
กับ2นัดที่เหลือแต่ก็ไปลุ้นให้เขาสะดุดอีก
อืมซึ่งอะไรก็น่าจะเกิดขึ้นได้
ใช่ก็บอร์นมัธก็ ไม่ยอมแพ้แน่นอนแหละแต่วิลล่าแม่งก็ต้องเอาด้วยพื้นที่ยุโรปตัวเอง
ครับ
นะครับ
ถ้า คู่เนี้ยใจผมอยู่วิลล่าแต่สมองผมอยู่บอลมัส
แต่ถ้าถามผมนะ
เออ
คู่เนี้ยผม วิลล่า
ครับ
เพราะว่าถ้าวิลล่าได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกใช่ไหมเขาจะมีตังค์มาซื้อแรชฟอร์ด
อืม <laughs> โอ้ยคุณมองหลาย step เลยนะเนี่ยมองหลาย step เลย
เออ นะครับเช่นเดียวกันกับเมื่อกี้เราอาจจะไม่ได้พูดแต่อยากบอกว่า ในบอลคอนเฟอเรนซ์อ่ะเชลซีกับ
อืม
เบติสใช่ไหม ผมก็เชียร์เบติส
ใช่ เพราะว่าเบติสจะได้มาซื้อแอนโทนี
ถ้าเบติสได้แชมป์ <laughs>
ครับ
นะ
ก็
คราว
เป็นการเบียวที่สนุกครับคุณทอส <laughs> ปีศาจแดง
นี้ครับมาดู วันอาทิตย์ครับ
นิวคาสเซิลเจอกับเชลซี เฮ้ย
เอาอีกแล้ว นะครับดูครับ
เฮ้ย ระวังตัวไว้นะครับ <laughs> สถิติ 100%นะครับเชียร์ทีมไหนทีมนั้นแพ้
นะครับรู้เลยครับว่ามันต่อ
กูต้องลอง
กูลอง
ผมเป็นกำลังใจให้กับนิวคาสเซิลนะครับ
ครับ คู่นี้วิเคราะห์เลยครับว่าเชลซีชนะครับ
<laughs> เดี๋ยวใจเย็น นิวคาสเซิลที่เขาเล่นในบ้านนะ
เฮ้ยแต่เชลซีเอานะนัดที่แล้วคุณก็รู้ว่าตบแชมป์มาแล้ว
แชมป์มันลอง <laughs> ระบบ ส่วนนิวคาสเซิลเขาก็ ถึงแม้ว่า มันจะเหนื่อยๆไปบ้างแต่แบบเขาก็น่าจะเอาจริงในบ้านนะเพราะเขาก็อยากรักษาลำดับ4ขึ้นลำดับ3เหมือนกัน
ตอนนี้คือทั้งเชลซีแล้วก็นิวคาสเซิลมี63คะแนนเท่ากัน
อืมใช่ อันเนี้ยคือบิ๊กแมตช์ที่แท้ true ของวันอาทิตย์ของสัปดาห์นี้ด้วย
ใช่
ใช่ครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับ ทูนอาร์มี่นะครับโฮเวครับโฮเว ครับ
ซึ่งทั้งสองทีมนี้ไม่ใช่เพียงแค่แข่งกันนะแข่งว่าไอ้อันดับ6กับอันดับ7จะแซง
นะฮะ เออ
แล้วก็หนีห่างเพื่อให้รักษาอันดับ4ได้แต่ว่าถ้าแบบ ไม่มีคู่แข่งอื่นอ่ะเขาก็ได้ไปทั้งคู่
อืม
นะถ้ามองจากคะแนนแต่ถ้าทำผลงานได้ไม่ดีก็
ครับ
โดนเบียดได้เหมือนกัน
ครับ
ต่อไปครับ
เฮ้ย คู่ต่อไปนี้เขาจะจริงจังไหมครับ
ไม่ครับบอกได้เลยแต่ผมแม่งไม่อยากเดาใจอโมริมนะไม่เคยเดาใจเขาถูกเลยแต่ถ้าถามความรู้สึกผมตอนนี้นะครับในคู่ สองทุ่มสิบห้า แมนยูเปิดบ้านเจอกับเวสต์แฮม
อืม ครับ
นะครับเวสต์แฮมตอนนี้ก็เป็นเกมพอตเตอร์ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
แล้วนัดที่แล้วที่เจอกับสเปอร์ก็ขบกับสเปอร์ไม่ลง อืมแต่อันนั้นคือเล่นที่บ้านเวสต์แฮมนะ
แต่ฟอร์มก็ลุ่มๆดอนๆอยู่นะเวสต์แฮมเพราะว่า ก็แบบทั้งเสมอทั้งแพ้เสมอกับแพ้อยู่
ครับ
แต่ด้วยการที่เวสต์แฮมเนี่ยไปเจอทั้งสเปอร์ไบรตัน ลิเวอร์พูลหรือแม้แต่เซาท์แฮมป์ตัน
อืม
ก็ยังไม่โอเคแต่บอกไว้ก่อนถ้าในความรู้สึกผมนะ
อืม
แมนยูอะส่งเด็กแน่นอนเพราะว่าพรีเมียร์ของแมนยูก็คือ pre-season
ครับ
ทดลองเหมือนกันครับ
แต่ผมมั่นใจนะว่าต่อให้เป็นเด็กแมนยูก็มีดีพอที่จะชนะเวสต์แฮมได้นะอันนี้ผมมองไปที่แมนยู
ไม่ขนาดนั้นเลยเหรอแต่ผมก็รู้สึกว่าน่าจะ
ใช่
เรียกได้ว่า ชนะแบบเขาเรียกว่าอะไรถ้าชนะก็ไม่ขาดอ่ะ 1-0 2-1
เวสต์แฮมมันฝืดอ่ะพูดตามตรงมันฝืดแต่ว่าเวสต์แฮมมันเป็นทีมที่เล่นเกมรุกนะ
อืม
แล้วถ้าแมนยูสวนกลับคมๆก็คือได้นะในความคิดผมอ่ะ
อืม ก็
อืม
ตัว หลักๆของเวสต์แฮมอย่างกับไอ้จาร์ลอตโบเวนถ้ามันเล่นดีอ่ะ
อืม
ทีมแม่งก็ดีหมดเลย นะ
มันมีความแค้นกับแมนยูปะล่ะ <laughs> ถ้าไม่มีก็ไม่น่าเป็นไรนะ
แต่ว่าถ้ามีคอนเทนต์ก็แบ็คอย่างวานบิสซาก้าก็จะ top form เป็นพิเศษ
อืม
นะครับ
ครับผม อ่ะ
ก็ในนัดนี้แมนยูก็น่าจะส่งสำรองบวกเด็ก ลงไปแบบ warm up ร่างกายอะไรอย่างนี้อาจจะเป็นสำรองบวก เด็กที่แบบว่า อาจจะมีตัวหลักตัว2ตัวอะไรเงี้ยลงไป ชุดผสม
อือหือ
ลองทีมอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าอาโมริมก็พูดลองแม่งลองมาทั้งฤดูกาลแหละ
แต่เขาก็เจอตัวที่เขาใช่หลายตัวแล้วนะ
นะครับก็คาดว่าแมนยู
อืม
ไม่คาบ้านก็พอใจแล้วเสมอก็ได้ชนะก็ดี
ครับ
เด็กเล่นดีมีโอกาสได้ลงอย่างพวกชิโดโอบีอาร์มาส เฟอร์เดกูสันอะไรพวกเนี้ย
อืม ครับ
เอาโอกาสได้ให้เด็กๆได้ลอง เหมือนแบบทีมกูได้แชมป์เงี้ยก็ ส่งเด็กแต่นี่แบบรอตกชั้นเฉย
อืม
ๆนะครับต่อไปในเวลาเดียวกันนะครับก็มีอีก2คู่มี Nottingham Forest กับ Leicester City
ผมก็ใจอยู่ <laughs> นอตติงแฮมนะครับ
เฮ้ยใจผมก็อยู่ Forest นะ
เพราะว่าเลสเตอร์ มันยุบ
มันไปแล้วอ่ะ
มันยุบไปเยอะเลยยกเว้นว่าเลสเตอร์แม่งจะคึกเล่นเพื่อศักดิ์ศรีขึ้นมา
ก็เลสเตอร์ก็ตกชั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
แล้ว Forest ก็ต้องเล่นเพื่อเอาพื้นที่ยุโรปเพราะแบบคุณเล่นดีมาทั้งฤดูกาลมันต้องให้สุดอ่ะ
อืม ใช่อย่างน้อยมันต้องได้อะไรตอบแทนอ่ะ
มันต้องให้สุดอ่ะแบบโหมันขึ้นมาขนาดนี้แล้ว
เป็นกำลังใจให้3ทีมนะครับ สำหรับผมอะนิวคาสเซิลฟอเรสต์แล้วก็แอสตันวิลล่านะครับ แต่ว่านัดหน้าถ้าเกิดนิวคาสเซิลเจออาร์เซนอลกูเชียร์อาร์เซนอลนะ <laughs> บอกก่อน แล้วก็
ของแสลงนะ
ครับแล้วก็อันนี้คู่ต่อไป ผมว่าในบรรดาคู่2 ทุ่มอ่ะคู่นี้น่าดูที่สุด
สเปอร์
ใช่ คู่ สองทุ่มสิบห้า ไง น่าดูที่สุด สเปอร์เจอกับคริสตัลพาเลซ
ยังไงครับ
คือสเปอร์ก็คือทีมที่จะไป ชิงกับแมนยูใช่ไหม
อืม
ซึ่ง ทุกวันนี้ แผนสเปอร์แผนบุกมาเล่นแผนบุกแต่กูยังไม่รู้เลยว่ามันเล่นเป็นระบบยังไงอ่ะ
อืม
ในความคิดกูคือแบบมันยังไม่ตายตัว ถ้าเกิดแฟนแมนยูเปิด2จอได้ก็แนะนำให้ดู สเปอร์ด้วย
วิเคราะห์ไปด้วย
ใช่ ในขณะที่ คริสตัลพาเลซคือทีมที่จะไปชิงกับแมนซีนะเว้ย
<laughs> อ๋อ FA ครับ
ใช่ แล้วคริสตัลพาเลซเป็นทีมที่เกมรับเหนียวมาก ในขณะที่เกมลุกแบบ direct อ่ะก็ไว้ใจได้ ก็ถ้าเกิดสมมุติคู่เนี้ย ถ้าสเปอร์มันโดนลูกกลางอากาศก็คืออามูริมก็น่าจะรู้แล้วนะว่าต้องซ้อมอะไรอะไรเงี้ย
อ๋อ
ซึ่งไอ้พวกตระกูลเอเอทั้งหลายอ่ะของคริสตัลพาเลซแม่งทั้งเร็วทั้งสูง
อ่า
ใช่ ก็ผมก็รู้สึกว่าคู่นี้น่าจะเป็นคู่ที่ น่าติดตามที่สุดสำหรับรอบ สองทุ่ม
อืม อ๋อฟิลิปมาเตต้า เอเซ่ซา
ใช่
จี๊ดทั้งนั้น
แล้วสเปอร์ก็เป็นทีมที่ พร้อมจะผลการแข่งขันไบโพล่าไม่ต่างจากแมนยูเหมือนกันนะ
อืม
ก็ มาลุ้นกันว่าคู่แข่งของคุณจะเป็นยังไง ข้าวมันไก่สเปน
นะครับ
<laughs> ก็แฟนสเปอร์ก็สู้ๆนะครับเพื่อนบ้าน
ต่อไปครับต้องมาให้กำลังใจ
ส่วน อีคู่นี้ปิดไฟนอนได้เลยครับ <laughs> กูเหนื่อย เฮ้ยไม่ได้
นะครับ
ก็คู่ดึก 5 ทุ่มปะ
สี่ทุ่มครึ่ง
สี่ทุ่มครึ่ง ก็จะเป็น ลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์รับการมาเยือนของอาร์เซนอลนะครับ
อืม
ก็คือแชมป์พรีเมียร์ลีก เขาลองทีมไปแล้วสำหรับนัดที่แล้วที่แพ้เชลซี
อืม
นัดเนี้ย ผมว่า ด้วยความที่เล่นในบ้านของลิเวอร์พูลเขาต้องเอาใจแฟนบอล
อืม
บวกกับฤดูกาลหน้า อาร์เซนอล แมนซิตี้ ลิเวอร์พูลก็น่าจะเป็นทีมที่ ถูกคาดหวังว่าให้ลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีก ลิเวอร์พูลมันน่าจะตบอาร์เซนอลให้อาร์เซนอลกลัว ผมมั่นใจเลยว่าพรุ่งนี้ เอ้ยไม่ใช่วันอาทิตย์เนี้ย คือลิเวอร์พูลอ่ะ อาร์เนสล็อตน่าจะจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบใส่อาร์เซนอลแน่ๆ ในขณะที่อาร์เซนอลกำลังเหนื่อยๆอย่างเงี้ย
อืม
คือมัน ต้องทุบแน่ๆ เพื่อแบบเป็นขวัญกำลังใจในฤดูกาลหน้า
ใช่ครับก็ลิเวอร์พูลก็พักมาทั้งสัปดาห์ แล้วก็อีกอย่างคือ ทดลองตัวก็ถือว่านักเตะได้พักผ่อนมาเยอะแล้ว เพราะนั้นผมว่าลิเวอร์พูลคงไม่ใช้กลางที่แบบมีเคอร์ติสโจนฮาวิเอลเลียตหรือวาตารุเอนโด
วาตารุเอนโด คือณตอนนี้ก็คือเรายังไม่รู้ว่าเขาจัดตัวยังไงก็เลยยังไม่รู้เจตนาแต่ถ้าเทียบศักยภาพก็คือตอนนี้
อืม
ลิเวอร์พูลน่าจะเหนือกว่าเพราะอาร์เซนอลเหนื่อย
อืม
บวกกับอาร์เซนอลตัวเจ็บเยอะด้วย
ใช่อาร์เซนอลกำศึกมากลางสัปดาห์ด้วย
อืม อืม
ก็ไปเยือนลิเวอร์พูลแล้วอีกอย่างคืออาร์เซนอลมีความกดดันก็คือว่าต้องรักษาอันดับ2
ใช่ซึ่งห่างกับแมนซิตี้แค่3คะแนน
อืมใน
แต่ถ้า
กฎใหม่นี่ก็คือว่า2ทีมนี้ก็คือเข้ารอบแชมเปี้ยนลีกใช่ไหมที่1ที่2ไหม
ถ้าเข้ารอบแชมเปี้ยนลีกรู้สึกจะเข้าถึงที่3นะ
แล้วก็ ที่
แล้วที่4ไป
เพย์ออฟ
ที่4ที่5ไปเพย์ออฟแล้วอันนี้ไม่แน่ใจยังไม่ได้อ่าน
ยังไม่แน่ใจเรื่องกฎใหม่ตรงนี้นะแต่ว่าถ้าเป็นแบบเราลุ้นกันแบบเก่าก็คือที่1ที่2เนี่ย
อืม
เขาก็จะทำไมเข้ารอบอัตโนมัติเข้ารอบแบ่งกลุ่มเป็น
ใช่
เข้ารอบลีก
อืม
แล้วก็ที่เหลือก็ไปเพย์ออฟ
แต่ปัญหาของอาร์เซนอลมันอยู่ที่ว่าการจบลำดับที่2กับลำดับที่3อ่ะ เงินที่จะได้อ่ะ
อ่า
มันก็ต่างกัน อย่างคลิปยุโรปผมอธิบายไปแล้วเรื่อง Financial Fair Play ก็คือ3ฤดูกาลหลังสุดห้ามขาดทุนเกิน105ล้านปอนด์ ถ้าเกิดสมมุติอาร์เซนอลมัน จบที่2ได้มันก็ได้เงินเยอะขึ้นมันก็อาจจะได้กำไรมากขึ้นแล้วไปดึงดูดผู้เล่นตัวใหม่ๆได้ซื้อตัวคล่องขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำให้อาร์เซนอลมี
อืม
งานสุดท้ายสำหรับซีซั่นนี้ก็คือต้อง จบลำดับสูงที่สุดซึ่งควรจะเป็นที่2ให้ได้
ครับคู่นี้ก็คิดว่ามันแน่นอน พลาดไม่ได้แม้ว่าแชมป์จะรู้อยู่แล้ว
ประเด็นคือกูต้องมายืนตบ
นะครับ
แชมป์มาแล้ว
เขาต้องตบงี้ทุกนัดเลยปะ
ถ้าเกิดได้แชมป์แล้วควรจะตบทุกนัด
อืม
ก็คือแบบเป็นการให้เกียรติ
นะครับเพราะว่าสถิติทีมที่ตบมือให้แชมป์มากที่สุดคือเชลซี
<laughs>
<laughs> คือแบบเชลซีจะเจอกับทีมแชมป์ช่วงท้ายๆฤดูกาลตลอด
ครับ
อืม ก็ผมก็คาดหวังว่าอาร์เซนอลจะเก็บชัยได้
โอ้โหคุณ
<laughs>
<laughs> ผมรู้สึกว่าในความรู้สึกผมนะ ถ้าเกิดอาร์เซนอลแม่งยันเสมอลิเวอร์พูลได้อะกูถือว่าอาร์เซนอลแม่งชนะทางด้านจิตใจลิเวอร์พูลแล้วนะ
ผมรู้สึกว่าอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลเวลาแข่งกัน อาร์เซนอลจะแบบนำก่อนหรือแบบอะไรไปแหย่รังแตนก่อนเสมอ <laughs> ผมคิดว่านัดนี้มันก็น่าจะทำได้นะ
ก็ถ้าได้ก็ดี <laughs> ถ้าได้กูก็เอาแต่บอกไว้ก่อนเลยว่าในความรู้สึกของผมคือถ้าเกิด ได้แต้มออกมาก็ถือว่าชนะละ
อืม
เออชนะทางด้านจิตใจก็คือ ถ้าเกิดกูชนะมาก็คือฤดูกาลหน้ากูไม่กลัวมึง
อืม
แต่ถ้าเกิดดันแพ้มาเงี้ยฤดูกาลหน้ามันก็จะมีเดาไงมันเป็นจิตวิทยาแบบหนึ่ง
ครับผม
ก็ พรีเมียร์ลีกก็จะประมาณนี้นะครับก็
ครับ
เชียร์ทีมที่คุณรัก เพราะว่าเดี๋ยวมันจะจบละ แล้วเดี๋ยวมันจะไม่มีอะไรให้ดูอีกสักพักใหญ่ๆนะครับ
ใช่ครับ ก็ถ้าแวบไปสเปนนิดหนึ่งในวันอาทิตย์นะครับ ก็จะเป็น
เอลกาซิโก้
นะครับ บาร์ซ่ากับมาดริด
ครับ ถ้าบาซ่าชนะนี่คือโอกาสบาซ่าแชมป์ในประเทศสูงมาก เพราะว่าเขาได้โคปาเดเลมาแล้ว
เจอกันอีกแล้ว
ครับนำอยู่4แต้ม
สำหรับ บาร์ซ่ากับมาดริด นะครับ แต่ว่าลีกสเปนผมก็ตบที่4กับเขามาแล้วนะ
<laughs> ครับ
ผมหาเรื่องพูดเข้าลีกสเปนเพราะอันนี้แหละ แค่นี้แหละ
ส่วน บุนเดสลีกาแฮร์รี่เคนได้แชมป์แล้ว เอริกไดเออร์ได้แชมป์แล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่า เขา
อืม
ฮะ ทำไมอะ
จะบอกว่าทีมจากสเปอร์จะล้างอาถรรพ์หรือเปล่า <laughs> ไม่ต้องล้างนะผม
เปล่า ผมจะบอกว่าเขาจะตั้งใจเล่นต่อหน้าแฟนบอลหรือเปล่า เพราะว่ามัน เดี๋ยวนะ เพราะว่ามันเล่นในบ้านเจอกับการบัตรไง ก็คือแบบเขาจะฉลองกันสุดเหวี่ยงขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ปกติแล้วมึนเช่นกัดบัตรเนี่ยมันจะเป็นทีมของแสลงของบาเยิร์นมิวนิกไง
อืม
ก็มาดูกันว่าเขาจะฉลองกันหนักไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่แฮร์รี่เคนเหมือนจะเจ็บอยู่ไม่รู้ว่าจะฟื้นทันหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม เจ็บใช่ไหมเพราะก่อนหน้านั้นที่ไม่ได้ลงรู้สึกว่าจะโดนแบนเพราะใบเหลือง
อ้าวเหรอ
ครบ5ใบ
อันนี้ผมไม่แน่ใจผมไม่ชัวร์ผมนึกว่าเจ็บ
อ่า แล้วก็เลยไม่ได้ลงแล้วก็เป็น20วินาทีสุดท้ายที่ช็อกโลกนิดนึงจะดีใจอยู่แล้ว
ครับ
อืม
<laughs> ก็ถ้ายังไงก็ดูฟุตบอลให้สนุกนะครับเพราะว่าทุกลีกใกล้จะจบแล้วส่วนอิตาลีก็
ครับ
มันๆครับตามกันได้แฟนอินเตอร์กับแฟนนาโปลี
ครับผม
ซึ่งอินเตอร์ก็จะต้องหมุนเวียนผู้เล่นดีๆเพราะเขามี ความหวังของผมอยู่
ครับก็อินเตอร์แชมเปี้ยนลีกไปแล้วก็ซีเรียเอก็ให้กับ นาโปลี
นาโปลีไปก็ดีนะ
อืม
ครับ
ครับผม
ถ้ายังไงก็รบกวน กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับถ้าเกิดรู้สึกถูกชะตาหรือหมั่นไส้ก็เข้ามากดไลค์กด
ครับ
Subscribe กับพวกเราได้ครับ
นะครับหรือมาคอมเมนต์มาพูดคุยกับพวกเราได้ครับ
ครับผมแบรี่พีซ่าสาวกอาร์เซนอล
ผมท็อตปีศาจแดง
ขอลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับไปกับนิวคาสเซิลนะครับ